สองสาม
สวัสดีครับวันนี้รีวิวประกอบครับ
รีวิวอะไรนะครับ
รีวิวประกอบครับ
ประกอบเป็นอะไรนะครับ
หัวลำโพงครับ
หัวลำโพงเหรอครับ
ใช่ครับ
ไหนทำให้แม่ดูสิครับทำเองเป็นไหมครับ
ทำเป็น เอากล่องไปดู
ไหน นี่ไงมันมีกล่อง
ไม่ มันต้องดูทางนี้
แล้วก็มันมีวิธีบอก วิธีทำไหนอโปดูแล้วก็ประกอบสิ ได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวทำไมล่ะ
เอาให้แม่ประกอบให้แล้ว
อ้าว
แม่ประกอบให้แล้ว
อ้าวงั้นก็เป็นซื้อมาให้แม่เล่นนะสิ ใช่ไหม แม่ครับ พูดเพราะๆกัน ประกอบ
ประกอบ
หัวลำโพง
หัวลำโพง
ให้ใคร
ให้อาโปก่อนครับ
หน่อย
หน่อย
ครับ
ครับ
ขอบ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเถอะมาประกอบกันเถอะ
เริ่ม
แบบแบบแบบ
อันนี้จะเป็น
แบบเธอแบบ
เขาก็จะมีแบบให้ดู
หกคนมันไปซ้อมมันเดียวกันหรอ
มาแม่
ที่ไป
แม่ขอดูหน่อยโอเคมาแม่ขอดูหน่อย มาเร็วมา เอาวางลงวางลงครับวางลง
ปิกาปิกาปิกาจิ้ว
วางก่อนเดี๋ยวแม่หาก่อน
ตัวอีเลยแต่ตัวอี
เขาอยากเป็นหนัง
เอ๊ะตัวอีจะถอยลงไปอีตัวอีตัวอีจะ
อุ้ยเดี๋ยวมันหายลูกมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยร่วงเครื่องดังอ้าวมันหายไปไหน
กินด้วยกัน
สวย
เสร็จแล้ว อาโป เสร็จแล้วครับ
อืมดีนะ
ขอบคุณครับก่อน
คะ
ชอบไหม
ค่ะ
ที่อันตรายที่สุดในโลก มันคือ